ฝากเลยนะคะ ฝากมาลองชิมส้มตำร้านส้มตำสาวสดิ้งดูนะคะตลาดไดโนเสาร์ซอยห้องเย็นนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะติดตามในหน้าเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ สาวสดิ้งค่ะ
ครับผม
พิมพ์ไปเลยจ้ะ
ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน สาวสดิ้งตำซิ่งตลาดแตกนะครับผมพิกัด หัวหินนะฮะที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้ช่อง YouTube ตะลอนถ่ายคลิปก็มา เก็บบรรยากาศร้านนี้ให้ดูนะครับนี่นะฮะแม่ค้านะครับผมสุดแซ่บนะฮะ อะไรนะพี่ร้านอะไรนะตอนนี้เราอยู่ร้านอะไรนะ
สาวสดิ้งตำซิ่งตลาดแตกโป๊กโป๊กค่ะ
ตำซิ่งตลาดแตกโป๊กโป๊กโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูพี่เขา ตำส้มตำแล้วก็ยำแซ่บๆกันนะครับ
ใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่หมู
จ้ะ ใส่ผักกระเฉด
อย่างอื่น กระเฉดไม่เอาเอา
เวลาดึกๆชั่วโมงเร่งด่วนนะตอนนี้นะครับลูกค้าก็
อย่างอื่นใส่ได้หมดยกเว้นหมู
มาไม่ขาดสายนะครับ ทั้งตำทั้งยำไม่ได้หยุดมือเลยนะครับวันนี้
เท่าไหร่คะ
ไม่รวยให้รู้ไป ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
<laughs> ตอนนี้เป็นอะไรพี่
ยำมาม่าผักกระเฉดรวมค่ะ
ยำมาม่าผักกระเฉดรวมนะครับ เท่าไหร่เอ่ยราคา
60 บาท
60 บาทนะฮะ ไปลวกอยู่ด้านหลังนะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่2นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน นะ
ของน้องเผ็ดได้นะจ๊ะ
กลางพอ
เผ็ดกลางนะไม่ใส่น้ำตาล
เปรี้ยวเค็มไม่หวาน
ไม่ใส่น้ำตาล
ลูกค้าสั่งได้เลยนะครับ ชอบแบบไหน รสชาติแบบไหนนะฮะ เดี๋ยวแม่ค้าจะยำโป๊กๆให้นะครับ ฉายาใช่ไหมครับพี่ส้มตำ
สาวสดิ้งตำซิ่งตลาดแตกโป๊กโป๊ก
นี่ฮะต
ตำซิ่งตลาดแตก
ำซิ่งตลาดแตกจริงๆครับ ตลาดแตกจริงๆครับวันนี้ เดี๋ยวดูเมนูนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปชิม ยำกันนะครับ
เนี่ย 60 บาทคุ้มนะ
ดู 60 บาทนะครับ
กุ้งตัวเบอเริ่มเทิ่มเลย
ครับผมได้อะไรบ้าง มี
มีกุ้งมีหมูยอมีหมึกมีหอยแล้วก็มีหมึกกรอบแล้วก็มีฮอทดอก
ครับผมทะเลมาครบเลยนะครับ
ใช่อันนี้น้องเขาไม่ใส่หมูก็เลยไม่ได้ใส่หมูยออะไรให้เขา
ครับผม ราคา60 บาท
ไปแล้วจ้า
เรียบร้อยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปชิมยำกันอยู่ด้านหลังนะครับ เมื่อกี้พี่เขายำให้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปชิมดูว่าวันนี้รสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ สมกับคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ ตำตลาดแตกนะ นี่นะฮะเป็นยำแล้วนะครับพี่
ยำเย็นตาโฟ
ยำเย็นตาโฟนะครับ เท่าไหร่นะชุดนี้
60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับผมพี่ให้เยอะมากนะฮะ ยำเย็นตาโฟนะครับผมมีปลาหมึกมีกุ้งนะฮะ หอย แมลงภู่นะฮะนี่นะ อันนี้เป็นยอดมะพร้าวนะครับ โอเค
หนูไม่ได้มาหลายวันคิดถึงหนูไหม
โอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ
ไม่คิดถึง
ยำเย็นตาโฟนะครับ60 บาทนะครับ มีอะไรบ้าง วันนี้พี่อิ๋วใจดีนะฮะ จ่ายไปแล้วเมื่อกี้จ่ายทิปไปแล้วนะครับ
นี่มีการเห็นชัด นะคะ
กุ้งตัวโตนะครับ เดี๋ยวใช้มือจับไปเลยทุกคน มือจับเลยครับตัวใหญ่นะฮะ
ลุงได้ไก่ยัง เอาไก่ให้พี่หน่อยหนูไก่กับข้าวเหนียวมาชุดนึงแล้ว ไก่สามไม้ข้าวเหนียวห่อเลยแล้ว เอาให้ลุง ป้ารีบไหม ไม่ถ้ารีบกลับก่อนก็ได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงใจเย็น อ้าวลุงเอาให้ลุง ค่ะ
ให้ดูบรรยากาศนะครับ ขายดีมากนะครับทุกคนนะครับ
ไอ้ซอสผ่ากลางแล้วเนาะเท่าไหร่อันนี้
ดูลูกค้านะฮะ รอเต็มหน้าร้านเลยตอนนี้
ฮะ ไหนกะทิ ป้าของป้าเท่าไหร่80ใช่ไหมเอาอะไรจ๊ะ ปูปลาร้าเผ็ดกลางนะคะ จ้ะ
พี่เขาให้เยอะมากครับ60 บาทนะครับ ตัวนี้ปลาร้าไหมครับพี่
ไม่ใส่จ้า
ไม่ใส่ปลาร้านะครับ
ลูกค้าบางคนก็ใส่แต่นี่พี่ไม่ได้ใส่ให้
หอมแมลงภู่ครับ ร้อนมากครับทุกคนครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้นะฮะ
40จ้า ขอบคุณค่ะ
ทั้งตำทั้งยำไม่หยุดนะครับ แซ่บมากครับพี่
แซ่บนะ
แซ่บครับแซ่บครับสุดยอดมากครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่
จ้า ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปกินต่อนะครับ
จ้ะ
ครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่ชิมมาแล้วนะครับอร่อยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปของพี่เขานะครับ หลังจากที่ชิมมาแล้วอร่อยมากครับพี่ขอบคุณมากครับผม
จ้า อันนี้ก็จะเป็นยำมาม่าใส่ปลาร้านะคะเพราะว่าลูกค้าขาดปลาร้าไม่ได้คนนี้
ครับผม คนนี้
เขา
สายปลาร้าว่างั้นเถอะครับ
ใส่ปลาร้าค่ะ
นี่นะกุ้งตัวใหญ่มากนะครับทุกคนนะวันนี้
จ้า
เมื่อกี้ตลอนถ่ายคลิปชิมไปแล้วนะครับอร่อยมากนะครับแซ่บมากนะฮะ อาจจะกินโชว์กล้องไม่นานนะครับตลอนถ่ายคลิปก็ยังเขินๆกล้องอยู่นะฮะเขินกล้องตัวเองนะครับถ่ายคนอื่นได้นะแต่ถ่ายตัวเองยังเขินๆอยู่นะครับ <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ส่วนนี้เป็นยำมาม่านะครับทุกคน
ระวังรถเข้านะจ๊ะ หลบรถนะจ๊ะ
ยิ่งดึกยิ่งมันนะพี่เนาะ
ดึกยิ่งมัน
ยิ่งดึกยิ่งขายมันนะครับ
ไม่เผ็ด จ้ะ ของหนูไม่ใส่เบคอนใช่ไหม เอาอะไรจ๊ะ จ้าปูปลาร้า ระวังรถนะจ๊ะ เอาถ้วยให้บ๊อบไอ้ท็อปหน่อยดิ
ร้านส้มตำร้านยำนะฮะ ขายดี หัวหินนะครับร้านนี้ ใครมาก็ แวะมาชิมได้เลยนะรับรองไม่ผิดหวัง
ตลาดไดโนเสาร์ซอยห้องเย็นจ้ะ
ตั้ง GPS มาได้เลยใช่ไหมครับพี่ได้เลยเนาะ
ฮะ ใช่จ้ะ
ปักหมุด GPS มาได้เลยนะครับมาถึงที่ตลาดแล้วฮะที่จอดรถมีเยอะ
บางทีมันก็ไปตกตลาดนู้นนะ ต้องบอกว่าซอยห้องเย็นอะ
ต้องบอกว่าซอยห้องเย็นด้วยนะครับมี2ไดโนเสาร์นะพี่เนาะ
ใช่
นะฮะนี่ครับผมราคา60 บาทนะครับ
จ้า ของน้องเอาอะไรนะคะ ปูปลาร้านะ
ลูกค้ามารัวๆนะครับตอนนี้ วัตถุดิบเริ่มจะเบาบางแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ดึกแล้วนะครับ เมนูขายดี
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าขายดีนะครับ แต่เมื่อกี้ส้มตำแซ่บมากนะทุกคนนะเดี๋ยว ต้องสั่งไปกินที่ห้องต่อ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวต้องสั่งไปกินที่ห้องพักต่อ
ห้องพักต่อนะ
ครับผม ปูดำนะปูจืดนะครับ
จ้าปูจืดค่ะ
ดองน้ำปลามาแล้วนะ วันนี้มะละกอลงเยอะไหมครับพี่วันนี้
มะละกอวันนี้สับไปเกือบ20 โลค่ะ
ประมาณ20 โลเลยนะฮะ
ใช่20 โลก็เหลืออยู่หน่อยเดียว
ครับผมจะหมดแล้วนะครับ
40จ้า
เมนูเริ่มต้นเลยนะครับ40 บาทนะครับ ครับทุกคน ยำมาม่ามาอีกแล้วนะครับ
พ่อน้ำปลาไอ้หน่อย ไม่เผ็ดเนาะ
พริกนะครับ
ให้น้องเขียนชื่อเบอร์โทรใช่ไหม
เบอร์โทรลุ้นทองเรายังมีมาเรื่อยๆนะครับ กินส้มตำกินยำวันนี้คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีในสิ้นเดือนนะครับ
บางคนก็ได้2 สมัยซ้อนนะ
มีไหมครับมีไหม
มีจาก2 คนเลย
เคยมีอยู่นะครับ
มีค่ะ ได้ทองเป็น2 วงเลย
โอ้ดวงดีมากเลยนะครับ
ใช่
กินยำอร่อยๆนะแถมดวงดีด้วยนะครับสิ้นเดือนได้ทองนะครับ อนาคตไม่แน่นะอาจจะมี4 บาท5 บาท
4 บาท 5 บาทโอ้ยอยากแจกฮอต20
<laughs>
บาทพุละ
โอ้ย ถ้าแจก
แจกไหมค่ะรวยก่อนเด้อ
ร้ายปานนั้นผมจะมากินเสมอเลยล่ะ
เอ้ยยา
<laughs>
ได้แล้วครับ
เรียบร้อยนะครับ โอเคครับพี่อิ๋วขอบคุณมากครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม
ฝากเลยนะคะฝากรอมาลองชิมส้มตำร้านส้มตำสาวสดิ้งดูนะคะตลาด
ครับผม
ไดโนเสาร์ซอยห้องเย็นนะคะ
ครับ
ค่ะติดตามในหน้าเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะสาวสดิ้งค่ะพิมพ์ไปเลยจ้ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับนี่นะฮะร้านนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับผม สาวสดิ้งตำซิ่งตลาดแตกนะฮะโป๊กๆนะครับผมร้านนี้ก็แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับขายทุกวันนะครับ ตลาดไดโนเสาร์นะฮะ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม